ผ้าทอกะเหรี่ยงเป็นศิลปะและภูมิปัญญาของชาวบ้าน ซึ่งผ้าทอจะมีความเป็นเอกลักษณ์ มีความประณีตและสวยงาม ขั้นตอนแรกของการทำผ้าทอคือการปั่นด้าย จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการทอ ซึ่งผ้าทอแต่ละผืนจะใช้เวลาในการทำประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วัน สีของผ้าทอส่วนมากจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงิน ส่วนลวดลายนั้นจะมีความหลากหลายตามความชอบของผู้ที่สนใจ ขั้นตอนที่สามในการทำผ้าทอก็คือการเย็บและการปักลูกเดือย ลูกเดือยที่ใช้ปักเสื้อเป็นลูกเดือยที่ชาวบ้านปลูกกันเอง ลูกเดือยเวลาใช้ต้องนำไปตากให้แห้งก่อนแล้วจึงนำมาปักเป็นลวดลายต่างๆของเสื้อให้สวยงาม ในที่สุดเสื้อทอจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เสื้อทอกะเหรี่ยงถือเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลของที่นี่ ราคาตกอยู่ที่ตัวละ เก้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท ตามความประณีตและความสวยงาม เสื้อตัวที่ไม่ได้ปักลูกเดือยจะมีราคาถูกกว่า เพราะใช้เวลาในการทำน้อยกว่า